5 นะครับ directional control valve หรือ วาล์วควบคุมทิศทางการไหลนะครับ ก็ในนี้จะมี 5.1 ก็คือฟังก์ชันนะครับ 5.2 ก็คือชนิดของวาล์ว 5.3 ก็คือการสั่งงาน 5.4 ก็คือ การจับยึด จุดยึดต่างๆนะครับ แล้วก็ 5.5 ก็คือการเลือกขนาดของวาล์วนะครับ มาดูกันเลยนะครับ วาล์วนะครับฟังก์ชันนะครับ ก็ที่เราจะเห็นเนี่ย ก็จะมีในตัวนะครับเขาเรียก 2 ตัวแรกเนี่ยในการอ่านนะครับเขาเรียก 2 ก็คือรู port ที่ยึดนะครับ อันนี้เป็น 2 รูเราก็จะเห็นอันนี้เป็น 3 รูนะครับที่ติดผนัง อันนี้ 3 รู 1 2 3 ครับด้านซ้ายกับด้านขวาจะเท่ากัน ด้านนี้มี 3 ด้านนี้ก็ต้องมี 3 นะครับ ส่วน 4 ตัวนี้คือ port นะครับ มีด้วยกัน 4 รู 1 2อันนี้คือ 1 2 4 3 นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะเห็นนะครับ ตรงนี้มี 4 รู ด้านนี้ 4 ด้านนี้ก็ต้องมี 4 เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นโดยกฎตัวแรกคือ port อันนี้มีอยู่ด้วยกัน 1 2 4 แล้วก็ 3 5 มี 5 รู เพราะฉะนั้นเป็น 5 ทับนะครับ เราก็จะเห็นทับ 2 2 ในที่นี้คือห้อง นะครับ ห้องของวาล์วนะครับ ก็จะมี 2 ห้องนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะมี 1 ห้อง 2 ห้อง ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับ อย่างนี้เรียกห้องนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนที่2นะครับ ถัดมาเนี่ยนะครับ เวลาเรียกวาล์วนะครับ อันนี้เนี่ย5ทับ3นะครับ เราจะเห็นนะครับ5 port 3 position ก็คือสี่เหลี่ยมๆเนี่ย1 1 1 position 2 position 3 position ถ้าเป็น 2 position เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการทำงานจะอยู่ขวามือเป็นหลัก นะครับ เราจะเห็นนะครับเวลาใช้งานเนี่ยช่องขวามือเป็นช่อง ใช้งานหรือตำแหน่ง home นะครับ ถ้าเป็น 3 position ช่องทำงานจะไปอยู่ด้านตรงกลางนะครับ เพราะฉะนั้นด้านตรงกลาง ส่วน ในการเรียกนะครับวาล์วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งก็คือมี 5 รู 5 port ทับ 3 3 คือ position นะครับ ถ้าเป็น 2 ก็มีแค่ 2 นะครับ ส่วนต่อมาก็คือpressure center ก็คือตรงกลางตำแหน่ง ปกติ ตรงกลางนะครับ ปกติเป็นยังไง เพราะงั้นเราก็จะเห็นได้ว่าอันเนี้ยตำแหน่งกลางมีความดันก็เรียก pressure center ถ้าตำแหน่งกลางปิดก็ close center นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยการเรียกวาล์วสั่งด้วยอะไรนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะมี สไลด์นะครับ ซึ่ง แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านสามารถไปดูที่สไลด์ผมในการที่จะอ่านค่าวาล์วต่างๆได้นะครับ ก็ตอนนี้เรามาดูนะครับ2รู อันนี้คือตัว T ก็คือตัวปิด ถ้าท่านกดปั๊บเนี่ยวาล์วมันจะเลื่อนทำให้ลมไปหมุนนะครับ ที่นิยมกันก็คือเป็นมอเตอร์ลม สว่านลม พอเวลาท่านปล่อยมือปั๊บมันจะหยุดทันทีเลยครับ เพราะฉะนั้นเป็นชุดบล็อกนะครับ อ่ะมาดูตัวที่2ครับเป็น 1 2 3 เป็น 3 รู 2 ห้อง ตำแหน่งกลางปิดสั่งด้วยมือกด เพราะฉะนั้นเมื่อคุณกดปั๊บลมจะวิ่งกระบอกลมก็ยืด ถ้าปล่อยปุ๊บสปริงก็ดันกลับ ตำแหน่ง home คุณจะเห็นได้ว่าอยู่ขวามือนะครับ อ่ะมาดูตัวถัดมานะครับ วาล์วตัวนี้เนี่ยเป็นวาล์ว3รู 2 ห้อง ปกติเปิดนะครับ ลมจะวิ่งไปดัน เพราะงั้นกระบอกตัวนี้เป็นกระบอกลม Single Acting แต่นี้ Spring Extend นะครับ เวลาเรากดลงปั๊บเนี่ย ลมก็จะเปลี่ยนทิศ ลมที่มีอยู่ก็จะเดนทิ้งตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่า Single Acting ก็จะมีรูปลักษณ์ลักษณะในการใช้ซึ่งงานแต่แอปพลิเคชันไม่เหมือนกันนะครับ มาดูตัวที่ 4 อันนี้มี 4 รู 4/2 ห้อง ตำแหน่งกลางทำงานก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะฉะนั้นสั่งงานด้วย solenoid นะครับ เดี๋ยวผมพูดอีกทีหนึ่งนะครับว่าการสั่งงานเป็นยังไง เรามาดูนะครับ จ่ายลมก็จะเปลี่ยนห้องจากด้านหนึ่งครับคุณจะสังเกตเห็นว่าตัว port อยู่กับที่ ตัวที่เคลื่อนคือวาล์วที่อยู่ด้านในนะครับ อันนี้ก็คือกับตำแหน่งปกตินะครับกระบอกลมเคลื่อนไปทางขวามือเนี่ย คุณจะเห็นได้ว่าตัวรู B จะอยู่ด้านนี้เสมอ อันนี้เป็นรู A สั่งงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านเปิดปั๊บ A ก็ทำงานนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นรูระบาย รูความดันกับรูระบาย 2 ตัวนี้ท่านสามารถกลับกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับในแอปพลิเคชันนะครับ ทีนี้มาดูเนี่ยครับ ตรงนี้มี 1 2 4 3 5 มี 5 รู 5/1 ห้องนะครับ 2 ห้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย 5/2 แล้วก็เคลื่อนที่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นได้ความเร็ว speed สามารถปรับได้ 2 ทั้งไปและกลับ ซึ่ง 4/2 ปรับได้แค่ข้างเดียว ไปเท่าไหร่ก็ช้ากลับเท่านั้นนะครับ อันนี้ 5/2 ท่านก็ไปเร็วกลับช้าไปช้ากลับเร็วได้นะครับ ถัดมาก็เป็น solenoid ที่เป็น 5/3 Exhaust Center มี 5 รูนะครับ ถ้าท่านนับเนี่ยท่านจะเห็นครับมี 5 รูมี 3 ห้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านสั่งงานด้านนี้ กระบอกก็จะไปอีกด้านหนึ่ง สั่งงานด้านนี้กระบอกลมก็กลับ ครับแล้วถ้าท่าน ไม่ใส่ทั้งสองด้าน ลมจะระบายท่านสามารถที่จะเคลื่อนแกนตัวนี้เคลื่อนไปซ้ายเคลื่อนมาขวาได้ นะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้เป็น exhaust center ซึ่งเป็นวาล์วลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่ง อีกอันหนึ่ง 5/3 close center ตำแหน่งกลางปิดหมดเลย ครับก็จะมาถูกใช้อยู่กับกระบอกลมนะครับลักษณะนี้แต่ท่านพึงระวังไว้อย่างหนึ่งนะครับในการใช้วาล์ว 5/3 close center นะครับเนื่องจากวาล์วเนี่ยตามมาตรฐานแล้วมีมาตรฐานการรั่วอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านวางลักษณะนี้การที่กระบอกลมจะเคลื่อนที่แล้วก็ไหลลงมาถ้าท่านมีจิกหรืออะไรฟีเจอร์ที่อยู่ด้านล่างอาจจะทำความเสียหายให้เครื่องจักรได้ นะครับโปรดระมัดระวังนิดนึงสำหรับท่านที่ใช้วาล์วตัวนี้ ครับทีนี้มาดูนะครับกระบอกลมที่ใช้กับวาล์วที่เป็น pressure center หรือกระบอกที่ใช้ลักษณะงาน symmetry นะครับใช้ตัวนี้กับ rodless cylinder ก็สามารถใช้งานได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าแรงดันจะดันทั้งสองด้านเพราะงั้นเนี่ยทำให้ท่านสามารถทำงานที่มีแรงเฉื่อย นะครับไม่มีแรงมีแรงทำงานมีแรงทำงานทั้งสองด้าน นะครับได้ จังหวะที่ดีกว่ามีกำลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านลองดูครับสองด้านทำงานเท่ากันเพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะให้หยุดตามตำแหน่งตรงจุดที่ท่านต้องการได้นะครับ มาดูตัวต่อมานะครับ ตัว ชนิดของวาล์ว